สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดด่านสำโรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูนิพนธ์นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศในด้านร่างกายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศในด้านร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องประสบพบเจออยู่แล้วนะครับ เมื่อ เราคลอดมาเราเป็นทารกใช่ไหมครับถัดมาอีกนิดก็เข้าสู่วัยก่อนเรียนเข้าสู่วัยเรียน เมื่อเข้าสู่วัยเรียนก็ต้องเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งร่างกายของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงไป ทิศทางไหนบ้าง มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ เด็กวัยเรียนหรือวัยเด็กตอนปลายก็คือ ช่วงอายุระหว่าง สิบถึงสิบสอง ปี นั่นก็คือ นักเรียนในช่วงชั้นป สี่ ถึงป หก นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวัยที่เริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เห็นชัดมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และก็สังคมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็ก วัยเรียนหรือวัยเด็กตอนปลายของแต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เท่ากันนะครับ บางคนโตเร็ว บางคนโตช้าเนี่ยนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เชื้อชาตินะครับ ทางชาติเอเชียก็อาจจะตัวเล็กนิดนึงยุโรปอเมริกาก็จะตัวใหญ่นี่เป็นต้นนะครับ กรรมพันธุ์ก็ดูพ่อดูแม่นะครับ พ่อแม่ตัวใหญ่รูปร่างใหญ่โตโครงร่างใหญ่ลูกก็อาจจะใหญ่ตาม พ่อแม่ตัวเล็กลูกก็อาจจะเล็กตามเป็นต้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออาหารนะครับ อาหารการกินเนี่ยถ้าได้ รับการ กินอาหารนะครับ อย่างถูกวิธีหรือครบห้าหมู่มีประโยชน์ก็อาจจะ มีร่างกายที่เจริญเติบโตได้เร็วกว่าคนที่ได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนนะครับ การพักผ่อนการออกกำลังกายอันนี้ก็มีผลทั้งสิ้นนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางเพศของเพศชายนะครับ เมื่อผู้ชายเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นร่างกายเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเห็นได้ชัด มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ น้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะแขนขายาวขึ้นนะครับ ไหล่กว้างนะครับ เราจะเห็นว่า จากป สาม ป สี่ นะครับ ขึ้นมาป ห้า ป หก เนี่ยในช่วงที่ สามสี่ ปี ร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วนะครับ โตขึ้นเยอะสูงขึ้นเยอะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ่าต่อไปก็คือจะเริ่มมีสิวที่ใบหน้าและลำตัวนะครับเนื่องจากเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับร่างกายก็จะมีการผลิตฮอร์โมนขึ้นมานะครับอ่าก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยมีความมันมากขึ้นนะครับเมื่อมี ฝุ่นหรือสารต่างๆไปอุดตันก็เกิดการอักเสบแล้วก็มีสิวขึ้นที่ใบหน้าหรือลำตัวนะครับ ต่อไปนะครับ ฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นให้อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอวัยวะเพศก็เหมือนกับอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายนะครับเมื่อร่างกายเราเนี่ย โตขึ้นนะครับร่างกายขยายใหญ่ขึ้นแขนขายาวขึ้นนะครับอวัยวะเพศก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามร่างกายไปด้วยนะครับ ซึ่งฮอร์โมนในเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรนนะครับซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของ อวัยวะเพศกระตุ้นในเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆเองนะครับ และฮอร์โมนเพศชายนั่นเองนะครับก็ กระตุ้นให้เพศชายเนี่ยเริ่มมีหนวดมีเครานะครับ เราจะเห็นว่า เมื่อขึ้นป ห้า หรือป หก เนี่ยจะเริ่มมีมีหนวดมีเครานะครับอยู่ริมฝีปากเล็กน้อยนะครับ และ เริ่มมีขนขึ้นที่รักแร้นะครับและอวัยวะเพศนะครับอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับนักเรียนไม่ต้องตกใจนะเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นนะครับมีหนวดมี เครานะครับมีขนรักแร้มีขนที่อวัยวะเพศนะมีกันทุกคนนะครับ เพศชายก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับเสียงแตกเสียงแหบเสียงห้าวนะจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับเสียงจะใหญ่นะครับ เสียงแตกเสียงแหบนั่นเองนะฮะ ต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับที่เราเจออยู่แล้วนะครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายฮอร์โมนก็จะเริ่มผลิตสารต่างๆขึ้นมานะครับทำให้เราเริ่มมีกลิ่นตัวนะครับ เมื่อมีเหงื่อออกก็จะเริ่มมีกลิ่นตัวตามไปด้วยนะครับ จะเห็นว่าบางทีเราเนี่ยดูแลร่างกายเราเป็นอย่างดีนะครับอาบน้ำ ดูแลความสะอาดของร่างกายดีแล้วนะครับแต่เมื่อเราออกกำลังกายหรือเล่นต่างๆเนี่ยมีเหงื่อออกมาก็จะเริ่มมีกลิ่นตัวออกมาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะเมื่อเกิดการ เข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางทางด้านนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานอ่าเริ่มทำงานยังไงครับ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในก็จะมีการสร้างอสุจิแล้วก็มีการหลั่งอสุจิออกมานะครับ ที่เรียกกันว่าฝันเปียกนั่นเองนะครับ อสุจิก็จะมีการสร้างที่อัณฑะนะครับ ฝันเปียกคืออะไรอ่ามันฝันยังไงเอามาดูนะครับฝันเปียกก็คือการหลั่งของน้ำอสุจิในขณะนอนหลับของเพศชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับอ่ามักจะเกิดในช่วงวัยรุ่นถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะครับก็อาจจะ อาจจะเกิดได้กับ วัยรุ่นเยอะกว่านิดนึงครับเมื่อเกิด ถึงวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงไปนะครับอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ หรือ อาจจะฝันเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับฝันว่ากำลังปัสสาวะเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้มีการหลั่งอสุจิออกมาได้ โดยที่ไม่มีการกระตุ้นนะครับ ตามธรรมชาติเนี่ยการหลั่งของอสุจิจะจะต้องมีการกระตุ้นทางเพศนะครับถึงจะมีการหลั่งอสุจิออกมาแต่การฝันเปียก ของวัยรุ่นก็คือจะหลั่งออกมาเองโดยที่ไม่มีการกระตุ้นนะครับ การฝันเปียกไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับนักเรียน เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเมื่อมีการสร้างอสุจิอสุจิก็ต้องมีการหลั่งออกมานะครับเป็นการปรับตัวของร่างกายตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ เรามาดูเพศหญิงบ้างนะครับเมื่อเพศหญิงเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะเห็นว่าเพศหญิงเนี่ยอาจจะตัวใหญ่กว่าเพศชายหรือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่ค่อนข้างเร็วกว่าเพศชายมาดูกันนะครับว่าเพศหญิงมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ น้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอ่าอันนี้ก็เหมือนกับเพศชายนะครับเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอ่าค่อนข้างเร็วนะครับ อ่ารูปร่างสูงใหญ่ตัวใหญ่กว่าเพศชายนะครับ อ่าเรา จะสังเกตเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยตัวใหญ่กว่าผู้ชายอ่าเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าผู้ชายนะครับ เริ่มมีสิวที่ใบหน้าและลำตัวอันนี้ก็ คล้ายๆกับเพศชายเหมือนกันนะครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นใช่ไหมครับ ฮอร์โมนเพศหญิงก็จะมีการกระตุ้น นะครับ ก็จะเริ่มมีสิวเริ่มหน้ามันขึ้นเมื่อมีสิ่งมาอุดตันก็จะ เกิดสิวขึ้นที่ใบหน้าและก็ลำตัวได้เช่นเดียวกันกับเพศชายเลยนะครับ ฮอร์โมนเพศหญิงกระตุ้นให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับตัวตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เหมือนกับอวัยวะอื่นๆนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเมื่อโตขึ้นนะครับอวัยวะส่วนอื่นโตขึ้นร่างกายโตขึ้นนะครับหน้าอกก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เริ่มมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้อันนี้ก็เหมือนกับเพศชายนะครับนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับมีกันทุกคนนะครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับป สี่ถึงป หกเนี่ยนะครับ ร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฮอร์โมนก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้แต่ต่างจากเพศชายก็คือเพศชายเนี่ยจะมีหนวดเครารักแร้แล้วก็อวัยวะเพศส่วนเพศหญิงจะมีที่รักแร้และอวัยวะเพศสองที่นะครับ สะโพกเริ่มผายออกหน้านะครับอันนักเรียนดูรูปสะโพกส่วนนี้นะครับส่วนนี้คือสะโพกส่วนนี้นะครับเห็นไหม สะโพกจะเริ่มผายออกนะครับอันนี้จะเป็นรูปทรงจำเพาะของเพศหญิงนะครับผู้ชายจะไม่มีสะโพกนะ สะโพกจะไม่ใหญ่นะครับ ต่อมาก็คือต่อมเหงื่อเริ่มขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นเหงื่อมีกลิ่นตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเพศชายนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไปอะไรหลายๆอย่างนะครับบางทีก็เหมือนที่ครูบอกนะครับว่าเราอาจจะดูแลร่างกายมาเป็นอย่างดีอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายดีแล้วแต่เมื่อเรามาเล่น มาวิ่งออกกำลังกายเหงื่อออกนะครับเมื่อมีเหงื่อออกมานะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นตามออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาดูแลความสะอาดร่างกายให้ดีนะครับหลังจากการเล่นการออกกำลังกายเสร็จก็อาบน้ำ อ่ะต่อไปนะครับอวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานนะมีการตกไข่และมีประจำเดือนนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับเพศชายนะครับเพศชาย อวัยวะภายในทำงานก็จะเริ่มมีการสร้างอสุจิใช่ไหมครับมีการหลั่งอสุจิมีการฝันเปียกเพศหญิงก็จะมี ประจำเดือนมีการตกไข่นะครับ ประจำเดือนคืออะไรนะครับประจำเดือนก็คือเลือดและก็เนื้อเยื่อต่างๆที่หลุดออกมาจากโพรงมดลูกนะครับ ซึ่งการหลุดออกมา ของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยก็จะเกิดประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับก็อาจจะไม่ถึงสามสิบวันนะครับ โดยประมาณก็คือประมาณยี่สิบแปดวันนะครับอาจจะเร็วกว่าได้หรืออาจจะช้ากว่าได้สัก สองสาม วันอยู่ที่สภาพจิตใจอยู่ที่ ความสมบูรณ์ของร่างกายนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดเดือนละครั้งนะครับถึงเรียกว่าประจำเดือนนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับหลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ร่างกายของเพศชายแล้วก็เพศหญิงครูก็มีคำถามคำถามหนึ่งนะให้นักเรียนลองทำดูนะครับ หวังว่าคงไม่ยากจนเกินไปนะครับเมื่อนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนักเรียนจะปฏิบัติตนยังไงนะครับเมื่อเขาสู่วัยรุ่นทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะเขาจะทำยังไงนะครับก็ พยายามทำให้มีรูปร่างเหมือนเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงเราทำแบบนั้นทำให้มันเหมือนนะครับขอยอมรับและปรับตัวอย่างถูกต้องก็คือเป็นยังไงก็ช่างไม่เป็นไรนะครับเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นเราก็ยอมรับเอ้ย มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ออกควายนะครับรับประทานอาหารให้มากที่สุดกินกินอย่างเดียวนะครับ อ่ะ งองูปรึกษาแพทย์นะเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นร่างกายเราเปลี่ยนไปอ่าเปลี่ยนไปนะครับไม่รู้จะทำยังไงปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์อ่ะนะครับให้เวลาคิด นะ สิบวินาทีนะครับคิดได้ไหมครับเมื่อนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจะปฏิบัติตนอย่างไรหนึ่งข้อนะครับก็พยายามทำให้มีรูปร่างเหมือนเพื่อนขอยอมรับและปรับตัวอย่างถูกต้องข้อ คอควายรับประทานอาหารให้มากที่สุดและงองูปรึกษาแพทย์อ่ะมาดูเฉลยว่าใครจะตอบถูกบ้างครับ อ่านะครับคำตอบก็คือยอมรับและก็ปรับตัวอย่างถูกต้องเพราะเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้วนะครับไม่มีใครที่ เกิดออกมาเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่เลยไม่มีนะครับจะต้องผ่านการเป็นวัยรุ่นผ่านการเปลี่ยนแปลงทุกคนนะครับ อ่ะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับครูก็ อยากจะฝากไว้เหมือนเดิมนะครับให้เราเนี่ยตั้งใจศึกษาตั้งใจเรียนที่ครูได้สอนไปนะครับแล้วก็งานงานที่ครูได้สั่งนะครับครูให้นักเรียนได้ทำก็ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีความที่จะยากจนเกินไปนะครับให้นักเรียนทำส่งครูด้วยนะครับ และอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ นะครับถ้านักเรียนไม่เขียนชื่อไม่เขียนเลขที่ไม่เขียนชั้นมาเนี่ยครูก็ไม่รู้จะตรวจให้คะแนนใครเหมือนกันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ